คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมฟาร์มแล้วก็ตายอยู่นั่นแหละนะครับเวลไม่ตันสักทีผมมีตัวช่วยให้คุณ นี่เลย REXIZ SHOP ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits และ kinglegacy และที่สำคัญทางร้านยังมีไก่ตันมาขายอีกด้วย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้น และทางร้านก็ยังมีบริการกดผลและบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย เช่น Anime Fighter Blox Fruits kinglegacy และ All Star Tower Defense นั่นเอง ถ้าผู้ใดสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ เฮ้ย map นี้ไม่มีใคร PVP กับเราเลยหรือไงวันนี้ไปดูที่คาเฟ่ดีกว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เอ๊ะนั่นมันใครวะ เฮ้ยนายหนึ่งหนึ่งกับเราเปล่าถ้าชนะเราให้โยรู้เลยนะ
ผมสู้ไม่ได้ครับ ผมไม่มีของขอของหน่อยได้ไหมครับ
นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยถ้านายไม่มีของนะเรามีร้านดีๆมาแนะนำนะนายจะได้เทพๆนี่เลยLAWA BUX นายสามารถเติม Robux ผ่าน VIP Server เริ่มต้นด้วยที่ 17 บาทเท่านั้น ไม่ใช่แค่นี้แต่ว่านายเนี่ยยังสามารถ gift item หรือว่ากดผลต่างๆได้เลย อย่างเช่น BloxFruits King Legacy All Star Tower Defense และ Anime Fighter นั่นเอง
งั้นผมขอตัวไปเติมก่อนนะครับ
帰れなかった不発がこだまる不発が滅ぶ壊せる壊せない狂える狂えないあなただけがすごいよ。揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくなって目がないて僕の。
โอเคครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruits วันนี้ก็อยู่กับอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่านั่นเองนะครับ
ใจตัวเองมาอีกแล้วครับท่าน
ซึ่งในวันนี้นะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับว่ามีชายฉกรรจ์4คนนะครับคือแบบแต่ละคนนี้หน้าไม่เหมือนกันนะสงสัยจะเป็นพวกเขาเรียกว่า Power Ranger ประมาณนั้นนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาชีวิตรอดจากนักล่านะครับโดยการที่ถ้าผมเนี่ยหันหลังแล้ววิ่งเนี่ยผมก็จะโดนพวกเขาล่านะครับแต่พอผมหันหน้ามองเนี่ยเขาก็จะหยุดนั่นเองนะครับคือห้ามหันหลังนั่นเองนะครับห้ามหันหลังให้มาเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มกันเลยละกันนะครับซึ่งผมเนี่ยจะขอวิ่งออกไปข้างนอกก่อนละกันนะครับไกลๆก่อนโอเคครับประมาณนี้มาประมาณนี้นะเอาละตอนนี้ก็โก <laughs> ไปแล้วแงน เฮ้ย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 มาแล้วเหรอมาแล้วว่ะเราฝูงซอมบี้ใจเกเรออกมาแล้ววิ่งวิ่งไม่อยู่ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือเวลาผมจะหันหลังไปเนี่ยเวลาผมจะหันหน้าไปเนี่ยผมต้องใช้ shift lock ด้วยนะครับถ้าผมหันธรรมดาเนี่ยก็คือเขาจะสามารถแบบถ้าเราหันไปแบบหน้าไม่หันไปด้วยเนี่ยเขาจะตีเราได้นะแต่ถ้าผมเนี่ยหันไปแบบเนี้ยใช้ shift lock หันไปนี่คือเขาตีเราไม่ได้นะครับเพราะว่าเราหันไปทางหน้าเลยนะโอเคไปวิ่งวิ่งก่อน โหตอนนี้เราขอหนีไปไกลเลยนะครับ โอ้ไล่จริงว่ะ ไปละไปละ bye ไปละ bye ผมว่าไม่เห็นหรอกนะห้ามฮาคีนะอันนี้คือห้ามฮาคีด้วยนะครับคือเล่นยากอ่ะเพราะว่าปกติเราก็โดนแบบโดนลุมประจำอยู่แล้วไงเราเล่นยากนะครับแต่ตอนนี้ก็คือปล่อยให้เขาเล่นยากบ้างนะตอนนี้คือน่าจะเล่นยากมากๆเลยแหละนะครับที่จริงผมก็เล่นยากเหมือนกันนะเป้าหมายของเราคือการเอาชีวิตรอดนะครับไม่ใช่การให้นักล่าจับ นะคือการเอาชีวิตรอดจากนักล่าไม่ได้การเป็นอาหารของนักล่านะครับตอนนี้ก็เป็นอาจารย์แดงนะครับเพราะประคำพักเนี่ยมันเหนื่อยนั่นเองนะครับก็เลยเอาอาจารย์แดงมานั่นเอง <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเล่นกีตาร์ให้ฟังโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาตรงนี้ก่อนละกันนะครับมาหาทำอะไรสักนิดสักหน่อยละกันอุ้ยเหมือนโรเจอร์จะมา โรเจอร์จะมาปึ๊บซุกตรงนี้เลยน่าจะเนียนนะครับ โอเคผมจะซุกตรงนี้แหละ ซุกก่อนแล้วคอยหนีต่อนะคือตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาฟาร์มนะเพราะผมใช้เป็นผลทรายแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนด้วยส่วนหมัดนี่ก็ฟาร์มเสร็จแล้ว โอเคเขาน่าจะเดินมาแถวนี้นะครับ ผมว่าเขาน่าจะเห็นผมแล้วแต่เขาเปิดฮาคิ เปิดแน่แหละ ผมว่าเปิดแน่ ดูดิมาละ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  มาแล้วมาแล้ว คือถ้าเขาเดินมาเห็นนี่คือเปิดฮาคิของจริงเว้ย เว้ยมองมองมองไอ้เจ้ย วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วสวัสดีครับ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไว้ด้วยปัญญาเฮ้ยจะมอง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 อย่านะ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  อย่านะ อย่านะจ๊ะเอ้ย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 ไปต่อละ เฮ้ยเรือใครเฮ้ยโอ้โหโอ้โห หนี หนีเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวมองมองมองครับมองครับมองครับอย่าครับอย่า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 ครับโหเล่นยากนะเนี่ยคือต้องมองตลอดเวลา เอ้ยอย่าครับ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 ใจเย็นใจเย็นครับนะอันน่ะอันน่ะเดี๋ยวขอขึ้นเกาะก่อนนะขึ้นเกาะก่อน <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดี สวัสดีครับ เฮ้ยคือผมหันหลังอยู่บนเกาะอุ้ยใครที่อยู่ในเกาะแล้วผมหันหลังอยู่เขาสามารถตีผมได้นะไม่รู้เขาจะคิดถึงคำนึงถึงเรื่องนี้ไหมนะว่าถ้าผมหันหลังใส่เขาบนเกาะเนี่ยเขาก็จะตีผมได้นะครับ เฮ้ยรอดละรอดละ หนีครับหนีครับ โอ้เหมือนมีคนจะมา มีคนจะมา <laughs> จ้องจ้อง <laughs> เดินถอยหลังแบบคมๆเมื่อกี้ทำกันไว้นะขอสักนิดเนี่ย โยโยโยไปแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนมีเสียงคน หันหลังมองมองก่อนอย่านะโอ้ no โอ้ my god โอ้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 โอเคนั่งเรือก่อนนั่นอย่าจ้องแบบนี้สิ อย่าเอ้ยเอ้ยจ้องอยู่อุ้ยเจ้าทะเลเกิดอุ้ยสองตัว <laughs> เจ้าทะเลเกิด <laughs> ผมขอบอกเขาหยุดก่อนแล้วกันนะครับ stop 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 โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอตีก่อนแล้วกันนะครับเจ้าทะเลนะตีเจ้าก่อนผมว่าเขาตีเจ้าทะเลแล้วนะครับ ตีเจ้าก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้คือเจ้าเกิดสองตัวพร้อมกันเฮ้ยเดี๋ยวเวลาละและในขณะที่เขาเนี่ย กำลังแบบเพลิดเพลินนะครับ เพลิดเพลินกับเสียงเจ้าทะเลนะเราก็ ไปละ ในขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับเจ้าทะเล ไปละ อู้ได้ของด้วยได้ของด้วยมาอย่างหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งนี่ไม่รู้จะได้ไหมนะไอตัวนั้นผมไม่ค่อยได้ตีไว้นะครับตีไว้นิดเดียวนะน่าจะ damage ไม่ถึงแหละแต่ตอนนี้ก็ไปละ เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมก่อนเดี๋ยวไม่รอดนะครับคนเยอะขนาดนั้นใครมันจะไปรอดวะหวังว่าจะไม่มีคนตามมานะ โอเคเจ้าก็น่าจะใกล้จะตายแล้วแหละนะครับตอนนี้ก็อันนี้ไม่ใช่เรือผมนะไม่รู้เรือใครนะครับถ้าเขาเสกกลับเนี่ยก็จะเป็นการทำลายหลักฐานอย่างดีเลยโอเคตอนนี้ก็ ผมว่าต้องหาที่ซุกที่ซ่อนสักหน่อยละเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเกเรจริงๆเลย ดูดิเสื้อผ้าไม่ใส่ด้วยนะครับใส่เป็นตัวขาวๆเหมือนจะไปเล่นงิ้วนะฮะโอเคเขาเรียกว่าจุดที่อันตรายที่สุดก็คือจุดที่อันตรายที่สุดเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะเราก็โดนตลอดเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขับไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเขาเรียกว่าตรงไหนดีนะมันจะมีที่ซุกตรงไหนวะเกาะแรกที่ซุกเยอะอยู่นะผมว่าเกาะแรกที่ซุกค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับแต่ผมขอหาก่อนแล้วกันนะฮะคือมีบางคนนะครับบอกว่าทำไมไม่ซุกตรงนู้นซุกตรงนี้คือเราไม่ได้เล่นซ่อนแอบนะครับเพราะงั้นซุกตลอดเวลาไม่ได้เราต้องมีเวลาในการออกมาด้วยนะครับก็คือเราไม่สามารถซุกตรงนั้นได้นะครับถ้าเราจะซุกแบบนั้นตลอดไปเนี่ยก็คือต้องเล่นซ่อนแอบนะครับแต่ครั้งนี้ผมไม่ได้เล่นซ่อนแอบนั่นเองผมก็เลยต้องเปลี่ยนที่ซุกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้ก็หาที่ซุกละเหลี่ยมมาซุกที่คาเฟ่โดยแบบ เข้าไปในห้องนี้ด้วย นี่เข้ามาในห้องนี้เลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะหาทางออกไปข้างนอกนะ เดี๋ยวแป๊บนึง หาทางออกไปข้างนอกก่อนทางนี้ทางนี้นี่ไงออกมาได้ตรงนี้นะครับโอเค เรียบร้อยทีนี้ก็น่าจะไม่มีใครหาเจอละผมว่า <laughs> อยู่ใต้นี้แหละนะสักพักหนึ่งคือมีคนถามว่าพวกที่มาเล่นด้วยนี่เป็นคนไทยไหมเป็นคนไทยหมดเลยนะครับแค่เราเนี่ยค่อนข้างที่จะพิมพ์อังกฤษนะครับตามเกาะต่างๆเพราะว่าถ้าพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยมันจะเสียเวลานะครับเพราะภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นคำที่ค่อนข้างที่จะสั้นนะเราก็เลยพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่ามันเนี่ยจะได้กระทัดรัดนะครับถ้าพิมพ์ภาษาไทยมันเสียเวลาเปลี่ยนสระเสียเวลาเปลี่ยนอักษรด้วยนะก็เลยพิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับมันง่ายดีผมเป็นทรายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตกน้ำนิดเดียวเนี่ยจะล่วงเลยเอ้าแล้วทำไมมุด โอ้โหไม่นะ มันจะมีคนเห็นมันจะมีคนเห็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ เดี๋ยว <laughs> ยืนนิ่งแบบนี้ก็เป็นโอกาส นี่ลากหัวคมๆเลย <laughs> ไปละ โคตรโกงเลย <laughs> โอ้โหข้างใหญ่เลยโอเคเอ้ยเจ็บปึ๊บ ปึ๊บฮึบฮึด <laughs> หยุดหยุดหยุด คิดว่าเฟี้ยวมากไหมวะ คิดว่าเฟี้ยวมากไหมวะเนี่ยเอ้ยนี่ไงเปิดฮาคิสังเกต โกงเขาเปิดฮาคิสังเกตไม่นะเปิดฮาคิสังเกตจริงด้วย พวกนี้ไว้ใจไม่ได้จริงๆเลย ก็ฟันนะดิโอ้ นี่นะ เอ้ยเหมือนมีคนจะหนีไปอ้อมเหรอคิดว่าจะหลายขนาดนั้นเลยอยู่โอเค <laughs> ดีทำไมอะ ขอตรวจหน่อยดิ ขอตรวจหน่อย เอ้ย เอ้ย <laughs> ตรวจ ไอ้นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เคน พวกขี้โกง <laughs> ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ โลกนี้มันขี้โกง มันเปิดเคียนกันหมดเลยไอ้พวกนี้ เดี๋ยวดิอ้อมละอ้อมละโอเคผมได้เปลี่ยนกฎมาคือให้เขาฆ่าผมไม่ได้นะครับจนคืนต่อไปนะครับก็คือถ้ามืดก็คือผมชนะนั่นเองนะครับเย่นะวิ่งต่อเลยนี่นี่นี่โอ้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 ทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรกัน เป็นไงการจุกระดับ professional นะ professional 4 รุม 1การจุกระดับ professional ว้าวว้าวผลมังกร นี่จับเลยจับไม่โดนด้วยว้าว ว้าวหนึ่งสวยพี่สวย นี่ นี่ <laughs> คือกลัวแล้วนะกลัวโดนด่า ขยับทำไมโอ้โอ้โอ้ผลมังกร ได้ไอ้ขี้โกงขี้โกงเลย เอาโอ้ เอาโอ้ ใจเย็นดิ <laughs> ไม่เดินอยู่เลย ไม่ให้เดินเลย เกือบตายนี่พวกนี้มันโหดร้าย โหดร้ายกับเราเหลือเกิน ฮะคือไม่ไล่เหรอหันหลังอยู่แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย หนีละ โอ้ดักหน้าจะไม่โดนนะจ๊ะโอ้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 โว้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  โอ้ไม่โดนกันสักคนเลย หนีได้แบบ professional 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 เฮ้ยคนนี้หยุดอย่างเดียวเลยจะหยุดทั้งเกมเลยดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายตายแน่ตายแน่ช็อตนี้ เมื่อไหร่จะมืดวะเนี่ย เมื่อไหร่จะมืดวะเนี่ยเหนื่อยแล้วนะ มืดเถอะขอมืดเถอะอันนี้จริงผมว่าจะยืนแช่เลยแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เอายิงกันเอา เฮ้ยสรุปคือจับไม่ได้เนี่ยจะมืดแล้วเนี่ยดูดิดูเวลาสิน้องโอ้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  โอ้โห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  โอ้โหอุ้ยอุ้ยเจ้าไอ้ยะไอ้ยะไอ้เจ้าปึ๊บปึ๊บอันเดนั่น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  อันตะอันตีจุดนะ อันตี โอ้ นี่มันเถื่อนจังเลยวะ ไม่ตายอ่ะอยู่รอดมาได้ยังไงรอดมาถึงทุกวันนี้ได้ถือว่าโชคช่วยแล้วนะครับนะนี่ไงโอ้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 ยโอ้ยโอ้โห มาดิครับมาดิครับ นี่ มาดิ มาดิ นี่จับโอ้ แย่ละ ไม่น่าเล่นเยอะเลย โอเคนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมกลัวมันจะยาวเกินไปเฉยแหละนะก็เลยปล่อยให้เขาฆ่าได้นะครับจริงๆถ้าจะยืนแช่เลยก็แบบมันจะน่าเกลียดเกินไปนะครับก็เลยแบบให้เขาฆ่าเลยละกัน จริงๆผมเนี่ยอยากจะอยู่ให้ถึงคืนต่อไปเลยนะครับแต่ว่าคืนต่อไปเนี่ยดูดิจะไม่ถึงเวลาที่จะมืดเลยนะครับก็คือกลัวมันจะนานเกินไปด้วยแหละนะครับสำหรับวันนี้นะก็ถือว่าปล่อยเขาชนะไปก่อนเลยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์ผมด้วยละกันนะครับเหมือนว่าจะเปิดฮาคีกันทั้งแมปเลยนะไอ้พวกนี้เริ่มไม่ฟังคำสั่งละเล่นต่อไปก็หนีไม่รอดเหมือนเดิมเลยนะครับฮาคีสังเกตตามตูดโอเคแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนครับ ไม่ได้สวัสดีดิอันนี้ก็เป็นตอนปิดคลิปละใช่ปะอันนี้เราตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Discord ของเราเพิ่งอัดคลิปอะไรเสร็จก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นคลิปที่อาจารย์แดงไล่ล่านะแต่ว่ามันมีคนดูอ่ะอยากเห็นหน้าเราอยากเห็นหน้าพี่อ่ะไม่ได้อยากเห็นหน้าเราหรอกอยากเห็นหน้าพี่เว้ยวันนี้พี่ก็มาเปิดหน้าครับน้องๆคือแบบ <laughs> ก็รู้สึกเขินนะน้องๆนะก็แบบจะเปิดหน้าแล้วเข้ามาดูดิพี่เปิดหน้าอยู่นะกบเนี่ย แบบ
หน้าตุ
นี่ดูอยู่ครับผมดูอยู่
เปิดหน้าแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นหน้าที่แท้จริงของผมเอง
เกลียดมากเลย โอ้ไม่ไหวรับไม่ได้ว่ะพี่ทูเปอร์
โอเคนี่เป็นหน้าที่แท้จริงของผมเองนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะไม่งั้นพี่โตก็จะไปหาถึงบ้านเลยนะ
ผมไม่ชอบหน้า
<laughs> จังไร
เกลียดว่ะ
โอ้น่าเกลียดเกิน
โอเคครับวันนี้ไปละบ๊ายบายครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เออ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร